พี่คะท่าว่ายน้ำแบบนั้นทำยังไงหรอคะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่มีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับในแมปนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนท่าว่ายน้ำได้ ซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่ขอปรับกราฟิกต่ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นท่าว่ายน้ำของพี่แบบชัดๆนะสำหรับท่าว่ายน้ำนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับท่าเดินของเราค่ะ ให้ลงมาที่ปุ่มทางขวา แล้วกดที่ poses จากนั้นกดปุ่มข้างบน แล้วไปที่ walk pack ตรงนี้จะมีท่าเดินให้เราเลือกเยอะมาก อย่างเช่น pose fly ท่าเดินนี้จะเป็นท่าลอยนะคะ ท่าว่ายน้ำปกติเนี่ยก็จะเป็นท่าแบบนี้นะคะ แต่อย่างถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบเด่นชัดมากอย่างเช่น Delicate Princess by Jam Juju ท่าว่ายน้ำของมันเท่มาก มันเป็นท่าว่ายหงายเว้ย นอกจากท่าเดินแล้วนะคะ เรายังจะสามารถเลือกท่ายืนได้ ให้เรากดข้างบนนะคะ แล้วมาที่ standing pose ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกท่ายืนได้ แล้วไม่ใช่ยืนแค่ท่าเดียวนะ เราเลือกท่ายืนได้หลายท่ามาก อย่างถ้าสมมติเราชอบท่านี้นะคะ pose float low เป็นท่าลอยตัวแบบต่ำๆแบบนี้นะคะ สวยมาก ให้เรามากดที่ปุ่ม idle นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราเดินเนี่ย แล้วเราหยุดมันก็จะเป็นท่าที่เราเลือกไว้แบบนี้นะคะ ชอบท่าไหนอีกเนี่ยเราก็กดติ๊กถูกไปเลยนะ อย่างท่า Guardian ท่า crashing wave ตั้งแต่นี้นะคะ หลังจากที่เราเดินแล้วเราหยุดเดินเนี่ย มันก็จะเป็นท่า pose ที่เราเลือกไว้ น้องๆชอบใช้ท่าไหนนะคะ ก็เม้นมาบอกกันได้นะ แต่ส่วนตัวแล้วพี่ชอบท่านี้
บ๊ายบาย